สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 สถานการณ์ของเซ็ตนะครับกลับมาบวกนะครับหลังจากเมื่อวานย่อตัวลงไปนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ บวก 3.50 นะครับ อยู่ที่ 1,323.51 จุดนะครับ ขออภัยนะครับจึงมองไม่ค่อยเห็นนะครับMAI ก็บวกอยู่ 4.78 จุดนะครับอยู่ที่ 357.49 จุดนะครับตอนนี้ก็เป็น 51 จุดนะครับ สถานการณ์ต่างๆก็ยังคง ไซด์เวย์ไปทางด้านข้างนะครับวันนี้สัญญาณเซตดีนะครับเซตดีก็คือราคาหลายๆตัวก็มีโอกาสบวกขึ้นมานะครับเราไปดูกันนะครับแล้วก็เก็งกำไรจากนักลงทุนนำ volume เข้าไปนะครับ ตัวแรกวันนี้นะครับยังคงเป็น TTB นะครับหลังจากที่ TTB นั้น sideway ขึ้นมาหลายวันนะครับราคาตอนนี้ย่อลงไป 0.02 สตางค์นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดสูงสุดที่เขาต้องทำกำไรเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะเป็นการขายกำไรนะครับเพื่อทำกำไรนั่นเองนะครับก็มี volume เข้ามาทั้งสิ้น 254.49 จุดนะครับราคาอยู่ที่ 1.78 สตางค์หรือ 1.78 บาทนะครับ ไปดูนะครับ3เดือนที่ผ่านมานะครับบวกขึ้นมา 1.14 จุดแล้วก็1เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 7.88 จุด1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 3.49 จุดนะครับPE ก็อยู่ที่ 8.98 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 5.81% นะครับแล้วก็มี earning per share หรือ EPS อยู่ที่ 0.05 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.06 สตางค์นั่นเองนะครับตอนนี้เป็นจังหวะสูงสุดของเขาจากดูกราฟกันนะครับ เมื่อนะครับราคาขึ้นมาถึงจุดสูงสุดเสร็จนะครับ จุดสูงสุดเสร็จก็ทำการขายนะครับ ก็ทำการขายราคาก็ย่อตัวลงมาแล้วจากตรงนี้ไปต่อไปจะเป็นแนวโน้มใดนะครับ ถ้าดูจากแท่งเทียนล่าสุดเป็นแท่งเทียนสีแดงซึ่งมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปมีโอกาสที่จะเปิดราคาเสมอราคาเก่าแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่าในจังหวะนี้ถ้าเราดูจากแนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคานะครับเมื่อจุดสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปถึงจุดสูงสุดก็จะต้อง ย้าย sideway down ลงมาตามจังหวะนะครับ ก็จะลงมาต่ำเหมือนเดิมนะครับสำหรับ TTB ซึ่ง อาจจะสังเกตเห็นว่า TTB นั้น มีเข้ามาอยู่ใน Most Active Volume โดยตลอดนะครับอยู่ใน 5 อันดับของตารางอยู่เรื่อยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้านักลงทุนยังให้ความนิยมแล้วก็ความสำคัญกับ TTB จังหวะถัดไปเขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา อันดับแรกก็จะมาเด้งที่เส้น2ร้อยวันนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญก็จะเด้งกลับขึ้นไปแล้วทำกำไรอีกรอบหนึ่งก่อนที่เด้งหลุดลงมานะครับ ก็จะลงมาที่จุดกรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ ซึ่งเราก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าสูงสุดเขาจะไปที่ 1.78 1.79 นะครับ แต่ถ้าต่ำสุดเขาจะมาที่ ตรงต่ำสุดของกรอบ linear regression ก็คือ 1.1.67 1.65 นะครับ ราคาก็จะเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะสูงสุดที่ต้องขายทำกำไรนะครับ เป็นจังหวะที่จะต้องขายทำกำไรนะครับ ทางทุนก็ลองพิจารณาดูครับ ถ้าเกิดท่าน เล่นหุ้นในแบบโมเมนตัมคือเล่นขาขึ้นเราซื้อขาลงเราขายนะครับ ก็จะเก็งกำไรได้สไตล์นี้นะครับ อันนี้ก็นักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เราให้เห็นว่าแนวโน้มการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานั้นเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ ถัดมานะครับ VGI ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ถึงจุดสูงสุดชนเส้น2ร้อยวัน แต่ว่าวันนี้ก็คือขายทำกำไรราคาย่อลงมาที่ 0.7 0.07 สตังค์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.73 บาทนะครับ ซึ่ง 1.73 บาทนี่ถ้าสร้างเส้น2ร้อยวันนี่ก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะสูงสุด แต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาทำกำไรบวกขึ้นมา 4%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 30% แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกมา 12%ยังคง sideway up ขึ้นมา PE ไม่มี U ไม่เห็น แล้วก็ DPS ไม่เจอ แล้วก็แต่มี EPS ติดลบอยู่ 0.31 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเขากันในจากกราฟจะเห็นว่าเป็นขึ้นไปจังหวะสูงสุดเรียบร้อย แล้วก็ แม้ว่าจะ พุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่ายังไม่พ้นเส้น2ร้อยวันอยู่ที่ 1.80 นะครับ ราคาเส้น2ร้อยวันอยู่ที่ 1.80 แต่ราคาของเขานั้นตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.73 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะสูงสุดแล้วก็ไปเจอแนวต้านนะครับ เมื่อมาเจอแนวต้านคือเส้น2ร้อยวันราคาก็จะย่อตัวลงมานะครับ ก็จะเป็นตาม step ของการ ขึ้นลงของวัฏจักรราคา คือสูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดนะครับ เราก็เก็งกำไรจากโมเมนตัมการขึ้นการลงของมันได้ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปตัวนี้เราก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ VGA คือตัดจังหวะถัดไปก็จะ sideway down ลงมานะครับ ราคาต่ำสุดที่เรารับได้ก็คือประมาณสัก 1.4 กว่าๆหรือ 1.24 กว่าๆนั่นเอง เราก็รอรับที่ 1.24 หรือ 1.4 กว่าๆนี่นะครับ แล้วราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เป็นไปตามโมเมนตัมของราคานะครับ การเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ สีเขียวด้านบนสุด สีแดงด้านล่างสุดนะครับ ราคาจะขึ้นอยู่แค่นี้นะครับ มันก็ sideway ขึ้น sideway down ลงมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะถัดไปนี้ก็คือจะเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะครับ ก็ถือว่า ว่างเว้นสัก 2 สัปดาห์นะครับ คือปล่อยแล้วก็ทิ้งเอาไว้สัก 2 สัปดาห์ ค่อยมาเข้าช้อนซื้อสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ถัดจาก 2 สัปดาห์ถัดไปราคาก็จะกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเล่นตามโมเมนตัมนะครับ เห็นได้จาก MACD Sideway ถึง Sideway Down RSI ชี้ลงนะครับ แล้วก็ OBV ก็ Sideway Down ลงมา เพราะฉะนั้นแต่ว่า volume ยังคงเข้าเรื่อยๆ แต่ว่าเป็น volume ซื้อเล็กๆ น้อยๆนะครับ อยู่ที่ 108.30 million นั่นเองนะครับสำหรับ volume ของ VGI นะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับโมโนนะครับโมโนวันนี้ก็บวกขึ้นไป 1 บาทในที่สุดนะครับ ราคาขึ้นไป 0.04 สตางค์นะครับแล้วก็บวกขึ้นไป 1.049 บาทนั่นเองนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 39% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 73%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมายังคงบวกต่อตั้ง 96%นะครับ PE ไม่มี yield ไม่เห็น แล้วก็ DPS ไม่มี แล้วก็ มี EPS ติดลบอยู่ 0.03 จุดนะครับ เพราะนั้นจังหวะของเขาก็คือจังหวะสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับ ขึ้นไปตอนนี้ก็คือไปถึงทำ โชว์กำไรสูงสุดให้นักทุนขายนั่นเองนะครับ นักทุนที่เป็นนักลงทุนเก็งกำไรอย่างเดียว เราก็จะต้องเมื่อขึ้นถึงสู่จุดสูงสุดต้องทำการขายนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เมื่อทำการขายตรงนี้เสร็จ ราคาจะค่อยๆ sideway ถึง sideway down ลงมานะครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนั่นเองนะครับ สำหรับโมโนนะครับ ราคายังคงสามารถที่จะ sideway ไปด้านข้าง แต่ไม่สามารถทำกำไรไปได้นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ RSI ขึ้นไปชน overbought นั่นเอง ราคาก็จะย่อตัวลงมานะครับ OBV ก็ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ sideway ด้านข้างนะครับ แม้ว่า MACD ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็แต่ว่า volume ไม่มีไม่เข้าเลยนะครับ เป็น volume สีแดง เพราะฉะนั้นต่อไปราคาก็จะย่อตัวลงมานะครับ เพราะนั้นถึงจุดสูงสุดที่ท่านนักทุนควรจะขายทำกำไรนะครับ แล้วรอให้ราคาจะย่อลงมาชนเส้น200วัน แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เก็งกำไรแบบนี้นะครับท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมาตัวที่4นะครับก็คือ CCEP RET นะครับ ราคาวันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 4.10 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 96% 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 0.90% 0.90999% นะครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นไป 7.89%นะครับ PE อยู่ที่ 30 เท่า มี yield อยู่ที่ 2.36 มี DPS ที่ 0.008 แล้วก็มี EPS earning per share อยู่ที่ 0.05 สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของ EE CCET นะครับ จังหวะยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ เขาย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ย่อตัวลงมาเล็กน้อย แต่ว่าสัญญาณนั้นเป็นสัญญาณอันดีนะครับ ทำไมถึงย่อตัวลงมา เพราะว่าราคาของ RSI ขึ้นไปชน overbought นั่นเองนะครับ ราคาก็เลยชนเสร็จก็ต้องย่อตัวลงมานะครับ เพราะนั้นราคาก็ย่อลงมาเล็กน้อย แต่ว่าเขายังเป็นขาขึ้นเนื่องจากเขายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้น ราคาถัดไปก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เห็นได้จาก OBV OBV ก็จะ sideway up ขึ้นไป MACD ก็ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ volume ไม่เข้านะครับเป็น volume สีแดงที่ 44.43 million นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ราคาก็ย่อตัว แต่ว่าวันนี้บวกขึ้นไป 0.04 สตางค์นะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ ราคาของ CCET ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุด ถ้าเกิดท่านทนได้นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อราคานะครับ เมื่อราคาจากเป็นวัฏจักร เราก็จะเห็นว่า ราคาเป็นวัฏจักรโดยสมบูรณ์ในการขึ้นไปจุดสูงสุด แล้วลงมาจุดต่ำสุดนะครับ โดยสมบูรณ์ก็จะกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด นะครับ คือมันจะเป็นโดยสมบูรณ์ได้ก็ต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression แล้วเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนแปลงราคาถัดไปนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ทราบหรือเปล่า การเคลื่อนที่ของราคาก็เป็นโมเมนตัมเช่นนี้นะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายนะครับ เราก็เข้ามาที่ตัว Rabbit นะครับ Rabbit วันนี้บวกขึ้นไป 0.01 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 0.51 สตางค์นั่นเองนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 27% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 41% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกกลับขึ้นมาอีกตั้ง 27 21%นะครับ PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เห็น แล้วก็มี earning per share ติดลบอยู่ 0.02 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของเขายังคง sideway ยืนเหนือเส้น2และวันขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็บอกว่าเอ๊ะเราน่าจะทำกำไรสูงสุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นจังหวะก็คือชะลอตัวนะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณ doji หัวคว่ำให้ราคา ย่อกลับลงมานะครับ จะมาเด้งที่เส้น2และวันอีกครั้ง ถ้าตัวนี้เด้งอีกที่เส้น2และวันอีกครั้งก็คืออีก 3-4 วันข้างหน้า เพราะว่ากรอบ linear regression ก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเขายังคง sideway ไปทางด้านข้างถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ ราคาของ volume นั้นเป็น volume สีแดงสีขาขายส่วนใหญ่อยู่ที่ 31.57 million นะครับ แต่ว่า MACD ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ MACD ยังไม่เสียทรงนะครับ แต่ RSI ขึ้นไปจนชน overbought เรียบร้อยแล้ว ราคาน่าจะย่อตัวลงมานะครับ OV ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังคงยืนยันเป็นขาขึ้นแต่ RSI เริ่มย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down ลงไป มาชนเส้น2และวันก่อนเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เพื่อรอจังหวะของ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ แนวโน้มและแนวทางในการดูนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเราพิเคราะห์จากแนวโน้มของราคาหรือวัฏจักรของราคาคือสูงสุดลงมาต่ำสุด ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด จังหวะถัดมาก็จะลงมาที่ต่ำสุดนั่นเอง ถ้าเราเก็งกำไรจากการเคลื่อนที่ของราคาให้เป็นเช่นนี้นะครับท่านทุนก็โปรดพิจารณาก่อนนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านได้เห็นจาก ความนิยมชมชอบของนักลงทุนนะครับนักลงทุน ส่วนใหญ่นิยมชมชอบนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า เหล่านี้ก็ยังคงจะต้องอยู่แล้วก็ อยู่ในความนิยมต่อไปนะครับแต่สังเกตว่า ตอนนี้ตัวที่หลุดไปแล้วนะครับตัวที่หลุดไปแล้วก็จะมี EA นะครับแต่ยังคงบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ next นะครับก็ยังคงบวกเล็กน้อยแล้วก็สบายนะครับ สบายหรือบ้านปูตอนนี้ก็คือบ้านปูก็ยังคงไซด์เวย์อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ที่ไม่เห็นแล้วก็คือสบายนะครับสบายเริ่มหลุดออกไปแล้วนะครับ สบายเริ่มไม่ นักลงทุนไม่เห็นความสำคัญของสบายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวสบายก็แนะนำว่าช่วงจังหวะระยะเวลานี้อย่าเพิ่งเข้าช้อนนะครับถ้าหลุดแต่ออกแบบนี้นะครับถ้านักลงทุนไม่สนใจแล้วนะครับท่านก็อย่าเพิ่งไปสนใจสบายนะครับก็บอกท่านแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าสบายถ้าเข้ามาอยู่ในกรอบของ Most Active Volume ก็น่าจะเข้าช้อนเอาไว้ก็คือถ้าลงถ้าย่อให้ช้อนถ้าขึ้นให้ขายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ next นะครับยังคงได้รับความนิยมอยู่ก็ยังคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับก็เรียนท่านนักลงทุนด้วยความเคารพนะครับ กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ ท่านนักลงทุนที่ เข้ามาและสมัครสมาชิกรายเดือนก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับเราก็จะมีคลิป พอที่จะให้ท่านตัดสินใจว่า มีเป็นความรู้แล้วก็เป็นทักษะที่จะค่อยๆเรียนรู้กันไปว่าราคาหุ้นพุ่งนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเสริมให้กับท่านนักลงทุนในวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะ เผยแพร่กับท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณานะครับกับท่านนักลงทุนที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นคุณูปประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับโดยความเคารพนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Give it to me like.